ดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางแม่เขียวน้อยนะครับ เลขเพื่อนบ้านคือเก่า งวดนี้ฝันดีอีกแล้วพี่น้อง ฝันว่าได้ไปตาเมืองทมนะครับ ไปเผาผีนะครับ เขาให้รหัสมาเลข 3 ตัว ลองไปติดตามว่าเพิ่นให้ตัวใด เพิ่นเห็นเลขใด ลองไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับแม่เขียวน้อยครับ
สวัสดีค่ะ
ในงวดก่อน เอฟซีก็มีผู้เข้าผู้บ่ได้เนาะ ผู้ใดเพิ่นกลับหัวเพิ่นก็ได้เงินเนาะ
<laughs>
ผู้ใดบ่กลับหัวก็บ่ได้เงินนะครับ ก็เอานะครับ ขอโทษหลายๆ บ่ได้เขียนให้ ว่ามันหลายแล้วก็ได้ว่าเว้าแล้ว
บ่ได้กลับเป็นเก่า
ก็ว่าเอฟซีก็เพิ่งจะฟังในคลิปแล้วก็ โอ้ เข้าใจเบิดแล้วเนาะ ซั่นเนาะ ดูต่อดูแล้วเนาะ ก็สิว่าห้อย เอฟซีเพิ่นสิกลับเอาดอกมั้งติเนาะ ก็บ่แม่นเนาะแม่ตุ้ยเนาะ บ่แม่นคือเฮาคิดเนาะ เอานะครับ บัดนี้ให้หลายตัวห้ามจ่มเด้อพี่น้อง <laughs> อ่ะ แม่เขียวน้อยเฮาก็สิมาอ่านรายนามผู้เพิ่นเอาเงินมาให้เนาะ
จ้ะ
เอฟซีผู้โอนมาให้ใช้นะครับ มีปานิชตกค้างเนาะ หัวตะพอนะครับ ปานิช ปานิชหรือสุพนิชเนาะ แม่เขียว 200 บาทนะครับ เอฟซีชัยวัฒน์เนาะ ให้แม่เขียว 300 บาทนะครับ เอฟซีงามตา แม่เขียว 200 บาทนะครับ คุณสรัญญาเด้อนะครับ แม่เขียว 200 บาทนะครับ คุณวีรพล ให้แม่เขียว 200 บาทนะครับ เอฟซีไม่ออกนามนะครับ วันนี้ไปเห็น เห็นแต่ยอดเงินเข้ามา 100 ก็คือว่าสิเป็นของแม่เขียวละมั้งเนาะ ก็เลยเอามาให้พร้อมเลยนะครับเนาะ ก็เป็นจำนวนเงินทั้งหมด 1,100 เด้อแม่เขียวน้อยนะครับ นะครับ นั่นก็นะครับ
สาธุ ขอให้เงินนี้ย้อนกลับไปหาผู้ให้มาเด้อ ก็สิได้ไปทำบุญใส่บาตรให้ ฝันเห็นนั่นผีทหารหลาย <laughs> สาธุ ใส่ละล่ะ ตื่นแต่เดิกเลยมื้อนั้น เมื่อวานนี่
แม่เขียวฝันตะวันมื้อเด้อ
ฝันมื้อคืนวาน
ฝันมื้อคืนวานเนาะ มื้อคืนบ่ได้ฝันบ่
บ่ มื้อคืนบ่ได้ฝัน ไปสวดอันนั้น หัวก็มา
โอ้ สวดมนต์
สวดมนต์อยู่อันวัดป่าหนองสาด หัวก็มาฮอดนี่ หัวก็เปลี่ยนชุดว่าหั่น
บ่ได้เปลี่ยนครับ บ่ได้ไปนอนบ่ หรือสวดสอดแจ้งเลยเด้อ
สวดสอดแจ้งเลย บ่ได้นอน อิติปิโส 108 สี่รอบ สี่รอบ
108 สี่รอบนะ
แม่น มาเสียงแหบเสียงแห้ง <laughs> แล้วก็เพิ่นก็สวดอัน พระก็เปลี่ยนกันสวด พระก็สวดไอ้ อิหยังก็ได้ผีปอบสองโตมื้อคืน ได้บ้านใดบุ
เด้อ โอ้ เขาเอิ้นสวดอันพันยักษ์
แม่น นั่นล่ะ มันไป พอแต่อันฮ้องขึ้น มันก็ไปกดคอฮากออก เต็มอยู่
ว่าไง ผู้ใดมีแนวบ่ดีนี่
คือสิฮากออกเลย
เอาออกมาในพิธีเพิ่นเลยติ
แม่น เพิ่นก็บอกว่าให้ลูกศิษย์ลูกหาก็เตรียมกระคุไว้เลย ผู้ใดมีแนวบ่ดี ไปต้องไปซูนไปเข้า นั่นน่ะ ได้สองโต ใส่กระบอกสองโตขึ้น
บ่ย้านเนาะเขา
บ่ บ่ย้านเด้ มันเป็น ก็มีแต่เหลียวเบิ่งอะ ถ่ายวิดีโอมาไว้ถ้าเบิ่งอยู่
เด้อ เอามาเข้าเรื่องเลขเข้าเลยบัดนี้
นั่นน่ะ
นะครับ ฝันไปเลย ฝันว่าจั่งใดก็
จ้า ก็ถือว่าฝันดีอยู่ กับอัน ฝันว่าได้ไปอันหม่องที่ทหารเขาอันรบกันน่ะ ตาเมียนทมแม่นบ่
ครับ
นั่นล่ะ ไปแล้วบัดนี้เจอศพทหารน่ะเต็ม เน่าเต็มอยู่ มีแต่ของอะ กับพระองค์หนึ่งที่ว่าไปทำพิธีเผาศพให้ แต่ที่ไปกับพระได้นั่นคือ ตอนนั้นเจ้าของเป็น มีความรู้สึกว่าเป็นผู้ชาย เป็นพราหมณ์เด้ นั่นล่ะ เป็นนุ่งขาวนี่ล่ะ แต่ว่าเป็นผู้ชายว่าซั่นเถาะ
ครับ
ของน่ะเป็นผู้ชาย บัดนี้มันก็สิขึ้นไปนำเทิงโพนหม่องเผาศพอะเนาะ มันก็สิมีรถ แล้วก็มีคล้ายๆ บันได บันไดเลื่อนขึ้นไป แต่มีรถให้นั่ง บัดนี้โตแม่เขียวน้อยเองนี่ก็นั่งคู่กับพระไป แต่เป็นผู้ชายเด้ ในฝันน่ะ บ่ได้เป็นผู้หญิง
ครับ
นั่นล่ะ ก็ขึ้นไปเผาศพหลายอีหลี เผาแล้วก็ลงมา เอาศพนี่ขึ้นไปก็ลงมา ลงมา บัดนี้พระเพิ่นเลยบอกว่ามันหลายแล้ว เฮาสิออกไปบ่ได้เด้นี่ เฮาต้องทำตัวว่าเป็นศพคือกันกับเขาเด้อ เป็นพวกเขาอะนะ นั่นล่ะ เพิ่นเลยบอกรหัสว่า คันเขาถาม คันทหารหน้าประตู ทหารอิหยังก็เป็นศพเป็นผีเบิดนะ ก็ให้บอกเขาว่า 809 เขาถามว่าจั่งใดก็ 809 เบิดว่าซั่น เพิ่นว่า เขาถามว่าชื่อหยัง มาแต่ไส ก็ให้ตอบคำนี้ แล้วมันสิเข้าใจภาษาของเขาเอง ว่า 809 บัดนี้ในความฝันเจ้าของนั่น เอ้า มันคืออันยอดเงินที่เจ้าของได้แท้ ว่าซั่น คิดในใจเด้นั่น มันจั่งใดมาเชื่อมโยงต่อกันกับ
คิดในฝันเลยแม่นบ่
แม่น คิดในฝันเลย มาเชื่อมโยงต่อกันมา อัน บัดนี้เพิ่นก็เลยอันส่ง เขาก็เลยเอารถมาส่งแม่เขียวน้อยเองกับพระอันแหม นั่นล่ะ เอารถมาส่ง บัดนี้ก็เลยเบิ่งทะเบียนรถไว้อยู่เด้ เอาทะเบียนรถนำบ่
เอาอยู่
2646
อันนี้ทะเบียนรถมาส่งเนี่ย
รถมาส่งอัน
จะเห็นเลยเด้อ
เห็น
ในฝันเห็นมันว่าทะเบียนมัน
2646 เลยล่ะ เพิ่นมาส่งเด้จั่งกลับได้ เพิ่นว่าศพมันหลายอีหลี บ่แล้วเป็นดอก หลายว่าซั่น
ครับ
นั่นล่ะ เขาก็เลยย่างเทื่อสิผ่าน พาฝูงศพฝูงหยังออกมาได้เนาะ เขาถามว่ามาแต่ไส ชื่อหยัง ก็ตอบแต่ 809 809 มองตากันกับอันหลวงตาก็รู้แล้วว่าอิหยังเป็นอิหยังอะนะ แต่ในความฝันเจ้าของบ่ได้เป็นผู้หญิงเด้ เป็นผู้ชาย รู้สึกว่าเป็นพราหมณ์ เป็นผู้ชายล่ะ อันว่าแม่เขียวน้อยเบิ่งข่าว บ่เคยเบิ่ง บ่เคยหยัง บ่มักเลยข่าวแนวจั่งซี้ แต่ว่าคันสายมูน่ะเบิ่งอยู่ มักอยู่ แต่คันสาย
สงครามเบิ่ง
สงคราม สายที่ว่ามันเฮ็ดให้ <laughs> ปวดหัวสมองสิ บ่เอาเลย บ่มัก จั่งใดจั่งไปฝันเกี่ยวกับ หลังจากที่ว่าอันหมอรวยว่าถามว่าได้สวดคาถาอันปู่สวงบ่ ก็เลยตอบว่าสวด สวดทุกเช้าทุกแลง ทุกเช้าทุกแลงเลยนั่นล่ะ พอล้มหัวลงจั่งใดไปฝันเห็นตาเมียนทมบัดนี้แหม แต่ว่าในหลวงที่ว่าไปกับหลวงปู่บ่แม่นปู่สวงดอก รู้สึกว่าเพิ่นเป็นอาจารย์แบบ อาจารย์แบบ
ผู้อื่นว่า
ศักดิ์สิทธิ์ล่ะ เออ คือผ้าเหลืองก็เป็นสีน้ำตาลแหม แล้วก็เป็นสักลายเป็นขลังๆล่ะ เป็นเขี้ยวหมากนั่นล่ะ นั่นล่ะ
แต่ว่าลักษณะนี้เพิ่นย้ำนี่ย้ำ เพิ่นได้ถามได้กับตัวเดียวกันเนี่ย
แม่น ย้ำคัก
อ๋อ เฮาต้องเน้นตัวนี้ด้วยเนี่ย
อาจารย์บอกว่าผู้ใดถามก็ให้เว้าตัวนี้ เฮาจั่งสิออกได้ มันจั่งสิออกจากอันเมืองเมืองนี้ได้
แต่เฮาต้องเน้นชุด 809 เนาะ
แม่น เฮาต้องเน้นตัวนี้
คือหยังว่าแต่เพียนพี่น้องก็สิว่ามีหลายตัวเนาะ
แม่น เฮาต้องเอาแยกแค่ตัวที่เพิ่นย้ำนี่ว่า คันเขาถาม นั่นล่ะ เออ มื้อนี้กลับให้อยู่ติ
แต่ว่าเลขรถนี่ก็น่าสงสัยอยู่
เลขรถที่กลับมาส่งจั่งออกมาจากเมืองผีนั่นได้
เออ คือ 264 2646
จ้ะ นั่นล่ะ
ก็สิว่าหลายตัวบ่ ก็เฮามันฝันนี่ก็ต้องว่าซั่นเลยเนาะ
แม่น เฮาฝันจั่งใดก็ต้องว่าจั่งซั้น อันนี้ก็คือเว้าว่าเลขรถตัวนี้ จั่งขี่ออกมาจากเมืองของเขาได้นะ แต่ว่าอันตัวที่เพิ่นย้ำแล้วย้ำอีกว่า คันเขาถามนั่น สิผ่านประตูใด ผ่านอิหยังก็ซ่าง สิมีอันผู้รักษาถามว่า มาแต่ไส ชื่อหยัง ให้ตอบคำเดียวว่า 809 809 มันเป็นรหัสลับอิหยังของเขานี่ล่ะ นี่มื้อคืนวันศีลใหญ่ก็บ่ได้นอนดอก บ่ได้
ก็เลยบ่ได้ฝันใหม่เนาะ
บ่ได้ฝันใหม่ นี่ฝันคืนวันโกน
เอา นี่ อันนี้น้อยตัดเบิดแล้วเด้อเนี่ย ตัดเบิดสุดตัวก็สิว่าหลายตัวเนี่ยก็ขอโทษขออภัยเนาะ เพราะว่าพี่น้องว่าบ่ตัดแล้วมันบ่เห็นภาพรวม
ใช่
เขาเจ้าก็สิว่ามันหลายตัว แต่ว่าฟังจากแม่เขียวเว้านี่แสดงเพิ่นย้ำหลักๆ มันคือ 809
แม่น
กัน ก็ผู้ใดว่าหลายตัวก็พยายามเล่นที่บนก็แล้วกัน
จ้ะ ผู้ใดว่าหลายตัวก็พยายามเอาแค่ 809 ที่เพิ่นย้ำ
ก็กัน 6 นำเนี่ย
จ้ะ 806 นำก็ได้ กัน
เออ 89 86 นำเด้อเนี่ย นั่นลืมหมดเลย
บ่ คันเฮาเหลียวเบิ่งทางนี้ก็เป็น 608 เนาะ
บ่ มันกลับไปแล้วเว้ย แต่ว่าอัน ให้เล่น 89 ก็เล่น 86 นะ ลืมตัว เนาะ หากบมีทุกมีตีเลย เรื่องตัดเลขนี่มาเลยถนัดแล้ว หลาย เรื่องมันหลาย
จำเอาแต่อันรหัสเพิ่นบอกนั่นแหละจ้ะ
เพิ่น
เพิ่นย้ำ เพราะว่าผ่านประตูใด ผ่านจุดใดที่สิผ่านออกมาได้เนาะ
อ่ะ นะครับ ก็สิประมาณนี้เด้อนะครับ คือรหัสนะครับ รหัสออกเมืองผี
จ้ะ รหัส
ผู้ใดถามจั่งใดก็ต้องว่าแต่ตัวนี้
แม่น บ่ให้ ให้ตอบตัวนี้ตัวเดียว
809 นะครับ ตัดให้กับ 80 09 89 06 เนาะ มาขึ้นอย่างหนึ่งก็เรียกว่า 89 ก็เป็น 86 ได้ ก็เลยเพิ่มมาให้ครบทุกตัวเลยบาดนี้นะครับ ส่วนเลขรถมาส่งนะครับ เป็นเลขรถ 2646
จ้ะ
อันนี้ก็เห็นเหมือนกันมาในฝันเลย
อันนี้เห็นเลย เพราะว่าต้องสังเกตเบิ่งเด้ คันนั่งรถมาแล้วก็ลงรถนี่ต้องเบิ่งว่า
ครับ
แม่นเรื่องจริงก็ต้องเบิ่งเรื่องในฝันบ่ มันคนอันนี้อยู่แล้วเนาะ เฮา
คนก็สังเกตว่า
เดี๋ยวเบิ่งแม่น
ครับ ตัวที่เขาทะเบียนรถนี่คือ 2646 เนาะ ก็เลยตัดให้ 2646 2949 2466 เนาะ เอาก็ประมาณนี้เด้อนะครับ พิจารณาเอานะครับ ว่าหลายตัวเนี่ยก็บ่เป็นหยัง ให้ว่าหลายตัวก็เล่นเลขเพิ่นย้ำก็ได้
จ้ะ
809 นะครับเนาะ
แต่เลขเพิ่นย้ำเนี่ย บัดนี้ได้แค่สามตัวเด้บัดนี้
สามอยู่ มันต้องมีรถมาพาเนาะ
จ้ะ มันยังมีรถมาพาอยู่
เอาก็แล้วแต่ดวงไผดวงมันเนาะ มันก็หลายตัว จักสิว่าได้ล่ะ เนี่ยมันฝันเห็นทะเบียนรถ บ่เห็นก็ดีพอแล้วเนี่ย
เนาะ บ่เห็นทะเบียนรถแหม บ่ แต่มันเห็นนี่แล้ว มันได้ขี่ลงมานี่แล้ว เขามากลับมาส่งแหม เขากลับมาส่ง แต่ว่าผ่านประตูออกจากเมืองผีนี่ ตอบตัวนี้ตัวเดียวเลย
อันนั้นครับ เฮาก็พิจารณาดีก็แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันหลายตัว ทุนน้อยอีหลีเฮาก็คือผมเอาเลยว่าล่ะ ก็เน้นแต่ตัวเพิ่นย้ำแล้วย้ำอีกนี่ล่ะ
จ้ะ ตั้งแต่อัน
809
แม่นจ้ะ
พี่น้องสิกลับได้ก็แล้วแต่
อันนี้หมอรวยได้อันลอตเตอรี่มาให้บ่
ว่าแล้วเลย
นี่ก็ได้ใบเดียว ซื้อไว้แล้วล่ะ ซื้อไว้ใบหนึ่ง เอาห่อใส่อันของขลังไว้เด้ เขาให้ว่าเอาเงินใบ 20 ที่มีเลข 8 แต่ว่าได้ตัวกลับ
ตัวใด โอ้ ห้องอันนี้เจ้ โอ้ นะ เลขแม่เขียวซื้อไว้เด้อนะครับ แม่เขียวร้อยซื้อไว้ออกดีๆ เด้
<laughs>
ซื้อในนั่นเลยจักอันไปเลย
ในเว็บกระเป๋าตังค์
เออ ในหยังบ่อัน ลาวมื้อแลงเฮาจะซื้อหยังไว้บ่
โอ้ ลาวบ่ทันได้ซื้ออยู่นี่ล่ะ ก็สิซื้ออยู่ เพราะว่าเงินมันยังอยู่ 50 บาท
ซื้อเลย ซื้อแต่ตัวนี้ไว้ เอาง่ายซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้แล้วเนาะ
แม่น ได้ซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้
ไม่ ซื้อไว้นำเนี่ย
980 เด้
ให้เขาเบิ่งบ่ได้
980
เอาแม่เขียวซื้อไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
ถ้าเขาเพิ่นร้อยซื้อก่อนเฮามันออกนำเพิ่นดีๆ เด้ วันนี้เพิ่นบ่ได้ซื้อตัวใดไว้ มีแต่ซื้อในอัน
มีแต่ซื้อ
ลอตเตอรี่ไว้
จ้ะ ซื้อในความฝันเจ้าของนี่
นะครับ เอานะครับ กับวันนี้ถือว่าตัดค่อนข้างจะเยอะอยู่เนาะ
จ้ะ มัน แต่ว่ามันสามตัวมันคือฝันเป็นเลขใหญ่ แต่ว่ามันใกล้ลาวมื้ออื่นเฮาซื้อไว้ก็ได้เนาะ เฮาเล่นลาว
บ่รู้ล่ะ
ก่อนก็ได้
บ่รู้ล่ะ ยังไกลยังซื้อนั่นล่ะ ใกล้ได้ซื้อนั่นเนาะ
ฝันมันก็
อย่าฟ้าวไปว่าใหญ่
ฝันมันเป็นเลขลาวก็ได้บ่แม่น
เออ บ่ เฮาอย่าว่าเลขใหญ่ เลขใหญ่บ่เกี่ยว
บ่เกี่ยว
จ้ะ
ใกล้ได้ซื้อนั่น เพราะว่าแม่เขียวมันเป็นซั่นเนาะ จนใกล้ฮอดมื้อเลขใหญ่พุ้นล่ะ เฮาต้องว่าเลขใหญ่ อันนี้มันยังไกลอยู่
เอฟซีว่าขอเลขเนี่ย ขอเลขอีหยังรัฐบาลไทย อีหยัง
ขอรัฐบาลไทย <laughs> ขอไทยก็คือ มันบอกบ่ได้ดอก มันฝันดู เพราะมันฝันมันเอาลาวซุมื้อนะ
จังได๋จัง
เออ ฝันเข้าลาวเนาะ เฮาสิไปว่าเป็นรัฐบาลไทยบ่ได้เด้
เขาว่าขอรัฐบาลไทยแน่
ไทยเขาก็ต้อง คือต้องใกล้มื้อเท่านั้น
ใกล้มื้อเขายังบอก
เพราะว่ามันสิปนกันไปมั่วไปเบิดเนาะ
จ้ะ แม่น คืออัน
เพราะว่าฝันมันมักจะออกลาวเนาะ
เน้นลาวไปก่อนเนาะ
ครับก่อน
จ้ะ
งวดนั้นก็สิมี สิว่าฝันคลอดลูกเนาะ คลอดลูกใกล้ๆ รัฐบาลไทยมันไปลอยออกอีหลีเห็นบ่
แม่น
ออกอายุ
ไปออกไทย อันหวยใหญ่เลย
ออกอายุ
เพราะว่าฝันคืนนี้มื้ออื่นก็เลขออกเนาะ
นั่นล่ะ มันลักษณะนั้นล่ะ
ไทยออก เทิงออกอายุ เทิงออกบ้านเลขที่
นั่นล่ะ บ่รู้ก็เลย
28 กับ 52
แม่น บ่เลยคิดว่า เออ เฮาใกล้ๆ กัน
ใกล้
ฝันได้ใกล้ๆ แล้วเลขใหญ่ออก พี่น้องมักต้องค่อยซื้อเอา เรียกเอา แต่นี่มันยังไกลอยู่ เฮาก็เล่นลาวไปก่อนเนาะ
จ้ะ
เอา แม่เขียว สรุปตัวเจ้า สรุปว่าไปตามเมรุทมบ่
จ้า ไปตามเมรุทม
ไปเป็นอันพราหมณ์ ไปกับพระ
เป็นอันไปกับพระ ไปทำพิธีเผาศพให้เขา
เขาก็เลยบอกว่า เฮ็ดหยังเรียบร้อย เผาเรียบร้อย บ่เรียบร้อยเนาะ
แม่น
ย้านออกบ่ได้
ย้านออกบ่ได้ มันหลายคักโพดกองจุ่มบึ้ม
ก็เลยว่า
อันนอนอยู่เป็นศพเน่าๆ ก็มี อันติงได้ปากได้ก็น้ำเหลืองน้ำหนองเป็นตุงเลงคืออันผีดิบแหม หนังผีดิบแหม นั่นล่ะ
ครับ เขาเลยบอกว่า ให้ใส่รหัสตัวนี้ 809
แม่น ให้ทำเป็นคือเฮาเป็นพวกของเขาเองนะ
เขาถามได้ก็สั่งต้องว่าตัวนี้
แม่น
809 นะครับ ก็ตัดให้ 80 09 86 89 06 เนาะ อันนี้คือจุดเพิ่นย้ำเนาะ ส่วนเลขรถนะครับ ที่ลงมานะครับ 2646 นะครับ ก็ตัดให้ 26 46 29 49 นะครับ 24 66 อันนี้คือกลับหัวพร้อมเลยเนาะ พี่น้องที่ว่าบ่ได้กลับหัว <laughs> หัวนี่คือกลับเบิดกันเลยหลายเนี่ยนะครับ ขอโทษขออภัย ให้เฮาทุนหน่อย เฮาก็เล่นตามโตตรงโตไปโลด ให้มีโชคมันสิถือเองดอกเนาะ พี่เขียวเนาะ
แม่น คันมี อยากเว้าคำโบราณคำนี้คักๆ เด้ คำที่ว่า คาดสิได้ มันบินมาคือนกเจ้านี่แหม อยากให้แบบเอฟซีถูกสุผู้สุคนหลายๆ โฮมกันนี่แหม แล้วก็
ครับ
เจ้าแอดมินถืกนำ ตัวแม่เขียวน้อยถืกเองนำจังซี่แหม
คือสิม่วนซื่นอยู่เด้
แม่น คือสิได้
ก็ขอโทษขออภัย
ใส่คำนี้ว่าคาดสิได้ มันบินมาคือนกเจ้านี่แหม
งวดว่าหั่นก็คิดว่าสิมาคือนกเจ้าเด้
อยากให้คำโบราณมันศักดิ์สิทธิ์มันยังขลังอยู่นะ
ปัญหามันคืออันพี่น้องก็บ่ได้กลับหัวเนาะ แต่เฮาในคลิปเฮาย้ำอีหลีเด้ บ่ได้ว่ามันบ่ย้ำเด้ ย้ำเติบอยู่ แต่มันก็บ่คิดได้ช่วงเราท้ายๆ
จ้ะ
มันบ่แม่นว่าคิดได้แต่ตอนต้น คิดได้ตอนต้นก็เขียนให้อยู่
เออ แต่ว่าอันเลขไม้มงคลก็งามๆ ก็เว้าสู่ฟังซื่อๆ เด้อจ้ะ 7400 เลข
นะครับ
ไม้มงคลมื้อคืนนี่
ดอกไม้ คือดอกไม้เขาเจ้าทำบุญ
จ้า ดอกไม้
ครับ เอา สำหรับแม่เขียวขอบคุณหลายๆ ครับ
จ้า สาธุ ขอให้เอฟซีสุผู้สุคนมีโชคมีชัยเด้อ สาธุ